สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย นี่คือไก่บ้านเด้อค่ะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้ สิเฮ็ดต้มไก่สู่ลูกสู่หลานกินค่ะ ไก่บ้านแท้ๆเลยค่ะ เพราะว่าไทยเบิ่งย่านบ่ตั๋วเด้อค่ะนี่บ่ได้ตั๋วไก่บ้าน นี่คือเครื่องปรุงค่ะสิมี บักขามเปรี้ยวนะคะ บักขามส้มบ้านเฮาเปรี้ยวกับส้มบ่คือกันบ่ผู้ลางคนว่า กระเทียมเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ มีน้ำปลา น้ำตาล เกลือ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ นี่คือตะไคร้กับข่าเนาะค่ะบ่ได้ซื้อจักอย่างเด้อค่ะนี่ ของอยู่ไร่อยู่นานี่ล่ะค่ะ ไก่ก็บ่ได้ซื้อค่ะเลี้ยงเนาะค่ะ ลกขนลดปีก แล้วนะคะก็เตรียมสิคั่วได้ค่ะบัดนี้ นี่ล่ะเครื่องปรุงเราก็มีส่ำนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะสิแซ่บได้นะคะ แนวสิพาแซ่บค่ะ อันนี้ก็คือ กระเทียมที่เผาไว้แล้วเตรียมแล้วนะคะ แล้วก็ ใบกระเพรานะคะ แล้วก็ ใบหอมเปรย์บ้านเฮานะคะ มะขามข่าตะไคร้เครื่องปรุง น้ำตาลนะคะ เพราะว่าบ่มี อันกระเทียมดองก็ใส่น้ำตาลแทนเนาะค่ะ อยู่ไร่อยู่นานะคะ มีหยังก็ใส่ไปนะคะ นี่คือน้ำ หม้อที่เราเตรียมไว้นะคะต้มน้ำเดือดๆไว้นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็สิเอาไก่มาลงนะคะ เครื่องปรุงต่างๆที่เราเตรียมไว้ก็สิเอามาลง สิพาพี่น้องกินต้มไก่บ้านนะคะมื้อนี้ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะช่องโบแฟมิลี่นะคะ โบแฟมิลี่ นี่ล่ะค่ะน้ำก็เดือดแล้วเนาะ จักหน่อยก็สิเอาไก่มาลงเอาเครื่องปรุงมาลง ลูกสาวเป็นมือกลอง ก้าวนั่งเบิ่งแม่โบเฮ็ดกับข้าว คั่วก่อนนะคะ นี่ล่ะวิธีคั่ว คลิปเฮ็ดอาหารคลิปแรกนะคะสำหรับช่องโบแฟมิลี่ บ่ได้ซื้อจักอย่างค่ะบ่ได้ลง ไปก่อนแขนเสื้อก่อน ยามหนาวลมพัด ก็เลยใส่แขนยาวค่ะ อากาศเย็นนะเด้บ้านเฮา บ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ เสร็จสิ้นสำหรับการคั่วไก่ บัดนี้ก็ไปลงหม้อค่ะ ไก่สิได้กินแล้วเด้ เกลือนะคะ ซ้ำนี่ ใส่เบิด นี่คือไก่บ้านเด้อค่ะ คั่วแล้ว ใส่เบิดนี้คือกัน อย่าฟ้าวเด้อ น้ำตาลเด้อค่ะนี่ ใส่แทนกระเทียมดองนะคะ บ่มี ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอลูก อ้าว นั่นละ มีผงชูรสใส่เบิด เตรียมไว้พอดีแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เอานั่นมา น้องก้าวเอานั่นมาลูก นั่นละ อันนี้เป็นผักเนาะค่ะ อย่าฟ้าว ให้เพิ่นเบิ่งก่อนลูก นี่กระเทียมเผา แล้วก็หอมเปรย์ แล้วก็ใบกระเพรานะคะ พร้อม โตนน้ำจ๋อม โตนน้ำจ๋อม นี่เรียบร้อย แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ลืมใส่น้ำปลาค่ะบางครั้ง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายก็เค็ม ส่ำนี้ก็พอนะคะ ซิมเบิ่งซะก่อน บัดนี้ ไก่สิสุกแล้ว ไก่สิได้กินแล้วบัดนี้ ซิมนะคะบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ ซิมค่ะ สุกแล้ว อายทวนๆ สุกแล้วเด้อ น้องก้าวก้าวมาซิมเบิ้งแสบบ่ ครับมื้อนี้น้องก้าวมาหยัง น้องก้าวมาหยังครับ
มากินไก่
มากินต้มไก่นี่บ่ คันแสบหรือบ่แสบก็บอกพี่น้องเด้อแสบบ่ แสบบ่แสบบ่
สวัสดีครับ
แสบซังไหนนิ้วโป้เขานิ้วโป้นะแสบซังไหน เยี่ยมค่ะที่เฮาเฮ็ดแล้วก็สิมา กินเด้อค่ะวันนี้ค่ะพี่น้อง นี่คือแจ่วค่ะแจ่ว แซ่บแซ่บนะคะสูตรเด็ด ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลาแบบบ่เค็มแห้ง แล้วก็ บักพริกแดงๆเนาะค่ะบักพริกผงพริกขั่วเฮาเนี่ยแล้วก็หอมซอยใส่หลายๆนะคะ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิมากินให้เบิ่งเด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินนำกันค่ะ กินนำกันเด้อค่ะอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า แซ่บๆ เก่ากินน้ำไม่บัวสวัสดีครับ FC หน่อยครับ สวัสดีครับ มองกล้องด้วยเห็นหน้าตัวเองไหม สวัสดีครับก่อนนี่ครับ ผมกินเทื่อที่เท่าไหร่ เทื่อที่สอง
ครับ
เทื่อที่สองเดี๋ยวแซ่บร้ายบ่แม่แซ่บบ่
แต่
แซ่บแห้ง
อยู่ครับ
นั่งกินดีๆลูกเดี๋ยว เขาสวย อ่ะ ครับ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะหลานจะความแห้งค่ะ
โอ้ย
มีโบยังบ่จักความทอเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมายิงลูก มา จำไหม โบกคนต้น ตัวลงมาตัวลงมาตัวอีนั่น เก่งข้าง สอนไม่หน่วงไม่ปล่อย
โอ้ย
เสียบแล้ว ทำยังไงครับ อร่อยมากเลยน้องก้าว
มื้อแลงแม่ล้างถ้วยได้ค่ะบุกล้างเลย
สมพอดีค่ะ
หยุด ขยับเข้ามา
เหี่ยวหวานพอดีแซ่บแซ่บ
โอ้ยมันติด เข้าไป
กดแชร์กดไลค์กดติดตาม นำในเด้อค่ะช่องโบว์ แฟมิลี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ซ้ำนี่เนาะค่ะ ก็กินต่ออีกอยู่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเนาะค่ะ ฮักแพงแบ่งปัน ลำลำรวยๆสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ